ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ທີ 5 ມາໄທ ມື້ນີ້ກໍອອກຈາກຫ້ອງອີກແລ້ວ ຕອນທ່ຽງເນາະພີ່ນ້ອງ ອອກໄປຫາພີ່ ໂອ້ ແສງ.
ແມ່ຢາກໄດ້ເກີບຄືເຈົ້າ.
ເອີ ໄດ້ແມ່ຊື້. ໄປຫາພີ່ນົກເນາະພີ່ນ້ອງ ພີ່ນົກບອກວ່າຢາກເຈີສາຍປ່ານ.
ຊື້ດີໄດ້ແລ້ວ.
ເອີ ພາບັດຍ່າງຕະຫຼາດພຸ້ນແຫຼະ.
ຍ່າງຕະຫຼາດ ຊື້ກາແຟກໍໄປດຽວໄດ້ແຫຼະ.
ໄປ.
ໂອເຄ.
ມື້ນີ້ໄປຫາພີ່ນົກ ຢາກເຈີສາຍປ່ານ ເອີ້ນແກັບມາເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນລົດແລ້ວ ໄປຫາປ້ານົກເນາະ. ປ້ານົກຊວນໄປກິນເຂົ້າຕອນທ່ຽງເພິ່ນວ່າ ມາຫາແດ່ເພິ່ນວ່າ ນັ່ງລົດມາ ເພິ່ນຊິຈ່າຍຄ່າລົດໃຫ້ເນາະ. ດຽວຢາກເຈີສາຍປ່ານ ຢາກລ້ຽງເຂົ້າສາຍປ່ານຈັກມື້ເພິ່ນວ່າ ຖາມເບິ່ງລູກ ປະ ດຽວລໍຖ້າເບິ່ງວ່າຢູ່ໃສເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ປັກໝຸດໄປແລ້ວນະ ປະມານດິນແດງບໍ ພະລາມ 2. ດຽວຖ້າເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງວ່າຢູ່ໃສ. ເດີພີ່ນ້ອງ ປ້າດ ຕຶກອີ່ຫຍັງຄືສູງຄັກສູງແນ່ແທ້. ປ້າດ ຢູ່ນຳກັນເປັນອັນຄອນໂດ ເພິ່ນຄອນໂດບໍ່? ສາຍປ່ານໄປເຂົ້າເຊເວັ່ນ ມີຈັກຄອນໂດ ມີຈັກຕຶກ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກຕຶກ. ວ້າເນາະ ຕຶກໃຫຍ່ຂະໜາດ. ດຽວຖ້າພີ່ເພິ່ນລົງມາຮັບ ເຂົ້າເຊເວັ່ນ. ວ້າ ພີ່ນ້ອງ ຂຶ້ນຕຶກສູງເລີຍນີ້. ເຂົ້າເຊເວັ່ນກ່ອນຈັກໜ່ອຍ. ຕອນນີ້ດຽວຍ່າງຫາພີ່ແລ້ວ. ມາຈັບມືແມ່.
ແກບໍ່ເປັນມາຫາ.
ຈັບກ່ອນ ຈັບກ່ອນລູກ ຖ້າຮອດຫ້ອງປ້າກ່ອນຈັ່ງກິນ.
ໂອເຄ. ຊື້ຂອງມາຫຼາຍຢ່າງເນາະແມ່ເນາະ.
ໄປ ມາຕາມມາແມ່.
ຢ້ານລົດຢຽບຕີນ
ເອີ ຢ້ານລົດຢຽບຕີນຈ້ະ. ສາຍປ່ານໄດ້ຊຸດມາຈາກທະເລ. ມີພໍ່ ພີ່ຫົກ ພີ່ຫຍັງ ພີ່ອັນນະ ພີ່ສົງເມືອງເນາະ ຝາກເງິນມາໃຫ້ສາຍປ່ານຊື້ຂະໜົມ 500 ເພິ່ນວ່າເອັນດູສາຍປ່ານ ຝາກເງິນໃຫ້ຊື້ຂະໜົມ. ຂອບຄຸນຄ່ະແດ່ລູກ.
ຂອບຄຸນຄ່ະ.
ເອີ ຂອບຄຸນລຸງນະຄະ.
ຂອບຄຸນລຸງນະຄະ.
ເທົ່າໃດແສນ ດຽວເຮົາໂທຫາກ່ອນ. ກໍຄືມາຮອດຕຶກທີ່ລາວແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ສູງຄັກ. ຫາເບິ່ງວ່າລາວຢູ່ຊັ້ນໃດເນາະ. ກຳລັງຈະຂຶ້ນໄປ. ໂອເຄຈ້ະ. ປ້າ ຂຶ້ນມາທາງເທິງ ຊັ້ນ 40. ວ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືເປັນຕາຢ້ານແທ້ ເຂົາຄືກ້າຢູ່. ໂອ້ ສະວ່າຍນ້ຳ ປ້າໂທ້ ກຸງເທບພີ່ນ້ອງ ປ້າ ເຫັນຫຼາຍດີເນາະ.
ເອົາ ຊິມາສ່ອງເບິ່ງ.
ສາຍປ່ານ ເຈົ້າບໍ່ຢ້ານບໍ່?
ບໍ່ຢ້ານ.
ເຈົ້າຄືບໍ່ຢ້ານນະ?
ຢາກໄປຫຼິ້ນສະວ່າຍນ້ຳ.
ເອີ ດຽວແມ່ພາໄປດອກ.
ໂດຍ.
ປ້າ ເອີຍ ອູ້ ເຫັນເດ້ ຮອຍອັນນີ້ເນາະ ຮອຍຕຶກຖະຫຼົ່ມ ມັນຫຼາວເລີຍອະ. ຄືກ້າຢູ່ອະ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຄີຍຂຶ້ນມາຕຶກສູງປານນີ້ຈັກເທື່ອ ຄັ້ງແລກໃນຊີວິດເດ້ນີ້. ປ້າ ຕື່ນເຕັ້ນຂະໜາດ ສັ່ນ ປານມົດເນາະ ລຸ່ມ ປານມົດແດງ. ພໍມາເບິ່ງກັນສູງໆ ແລ້ວກໍໃຫ້ຄົນຢູ່ບ້ານເບິ່ງ <laughs> ຄົນຢູ່ບ້ານຕ່າງຫຼາງເບິ່ງ ເບິ່ງ ປ້າ ເກືອບສຸດແລ້ວເດ້ນີ້ ຍັງອີກໜ້ອຍດຽວ.
เนาะ ลงมาฝั่งลุ่มแล้วเนาะ เปลี่ยนชุด ได้ชุดพี่น้อง ชุดให้ ป้า พี่น้อง คอนโด เป็นคอนโดที่แบบ เคยเห็นตอนเฮามาเฮ็ดงานน่ะนะพี่น้อง เป็นคอนโดที่หรูเนาะ แม่สายป่านเคยคิดได้ว่า อยากเข้ามาหั้นนะ อยากเข้ามาในตึกแบบนี้หั้นนะ มันสิเป็นจั่งใดนะ เพราะว่าเฮาเคยเฮ็ดงานนะ เฮาก็มีแต่ย่างผ่านย่างผ่านจั่งซี้นะ บ่เคยได้เข้าไปสัมผัสใกล้จักเทื่อเนาะ ที่เราสิพาไปกินข้าวเนาะ พี่นกเนาะพี่น้อง ชื่อพี่นก จะพาไปกินข้าวเที่ยง เออ ชุดลาว ลาวก็โตน้อยๆ ส่ำข้อย <laughs> ใหญ่กว่าข้อยนะ แต่ว่าข้อยใส่ชุดลาวได้ งามบ่พี่น้อง บ่คือดอก ขี้ร้าย ขี้ร้ายมาใส่ชุดงาม สายป่านย่างกับป้าพุ้น โอ้ งามเว้ย หนีบดอกไม้ <laughs> อ้าว หล่นนะ ป้า สัตว์มีแต่ตึกเนาะพี่น้องแถวนี้ ตัวนี้ตึกธนาคาร เขาเฮ็ดตึกเขาก็ยังเฮ็ดเอียงๆ เนาะ บ่ ข้อยขึ้นไปเทิง วินหัวพี่น้อง ย้าน บ่เคยขึ้นตึกสูงจักเทื่อ บ่เคยจักเทื่อ แล้วนางไปหากินข้าว พี่น้องพามาหา ไปบ้านอยู่ ถึงห้าง หาหมอนกินข้าวจ้า ขึ้นมาชั้นบนสุดเลยพี่น้อง อยู่ห้างอะ ของเด็ด หยอดแต่กะไหลโดดไคอยู่ดอกเนาะ มาถึงร้านแล้วพี่น้อง สายป่านสิกินหยังเกาะ
แต่มันมากินกับพี่เชษอร่อยอร่อย
หนูจะพูดอะไรนะเมื่อกี้
พูดไทย
อ๋อ หนูจะพูดไทยไม่พูดลาว
แม่
ฮะ
ทำไมเขาถึงเปิดเกิดน่ะ
อะไรนะ
ทำไมเขาถึงเปิดเกิดน่ะ
เขาไม่ได้ปลดเกิบ เขาไม่ได้ปลด
หรอ เขา เตียงเขาไม่เย็นหรอ
สายป่านเอาทอดมันกุ้งไหม
เอาค่ะ
โอเค ปีกไก่ไม่เอาเนาะ
อยากกินอิหยังสั่งเด้ สั่งบ่เป็นเด้
เอาทอดมันกุ้งหรือทอดมันปลากรายดี
ทอดมันกุ้งทอดมันปลาหมดค่ะที่ติดสติกเกอร์คือหมดนะคะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยลูกค้าขอโทษค่ะ
แล้วกุ้งอ่ะกุ้งชุบแป้งทอดอ่ะสายป่านกินไหม
กิน
โอเคกุ้งชุบแป้งทอด
สั่งอาหารเลยนะคะ กุ้งชุบแป้งทอดนะคะ เมื่อกี้ลูกค้าสั่งแตงโมปั่นไปแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ แล้วก็
อันนั้นยังอยู่บ่
สั่งไหม
เอาสั่งสั่ง
แม่หนูอยากกิน เอามา
เอาที่เด็กกินได้
เอานะ
เฮ้ยยังปีกไก่ทอดไหมคะ
อะไรนะคะ
ปีกไก่ทอดไม่เอา
แม่หนูอยากกินน้ำ
อัญชันน้ำผึ้งมะนาวนะคะ
อยากกินอันเนี้ย
ไปถึงผัดไทยนะคะ
พี่เอาเนี่ยเก๊กฮวย
เก๊กฮวยนะคะ
ของข่อยก็เอาเก๊กฮวย
เก๊กฮวยเป็นสองนะคะ
เอาอย่าง เอาต้มยำเหรอ
เอาต้มยำก็ได้
เอาต้มยำ
ต้มยำกับเขา
ต้มยำมันมี ขนาดเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เป็นจานใหญ่กว่า
แล้วก็ปลานี่ว่าจะโตนึ่ง แล้วแต่
เอาวะ เอาวะปลา
เอา
ເອົາບໍ່ ມັนຊິເບິດຊະບໍ່?
อ่ะ มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้มีกุ้งชุบแป้งทอดใบเหลียงผัดไข่ต้มยำกุ้งสามอย่างค่ะกับข้าว เป็นปลากระพงก็ได้นะคะ
เอาไหม
เด็กน้องจะได้กินได้ด้วย
แล้วแต่พี่เลย
อ๋อได้ได้เอาไหม
ค่ะ
แม่ จึ๊ก
อันนี้สูตรเลี้ยงข้ามดินนะคะเป็นน้ำเก๊กฮวย
กินข้าว กินนะ
นี่คืออะไร
น้ำเก๊กฮวย
อ๋อ เขาใส่เม็ดโอมาอีหลีได้เนาะ
วันนี้ อยากพัง
อ๋อ น้ำพริกขยำ อันนี้คือต้มยำจ้า อาหารใต้ ว้า อาหารมาหมดแล้ว นี่เบิ่งอาหาร อันนี้คือข้าว โอ้โห อันนี้เอาไว้นี่แหละ เดี๋ยวหนูตักเอง บ่แม่เออ
เขาก็ไม่เกินเอาเกินเอา
เพราะว่าเขาสิป้อนใส่ปาน โอ้ อาหาร น้ำพริก ต้มยำ เดี๋ยวยังบ่ทันเบิดอยู่เนาะพี่น้อง พี่เราสั่งหลายอย่าง กินเบิดบ่เด้ผู้ ตายไปเลย
หมดก็หอกค่ะ
สายป่านมักแห้งคือน้ำแตงโม สายป่านอยากดื้อเนาะพี่น้อง อยากดื้อ ดื้อหลาย แต่แม่บ่รู้สิสอนจั่งใดลูก พี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็แนมเบิ่งลูกก็ โอ้ ท้อหั้นนะ ลูกคือเป็นจั่งซี
เฮ็ดจั่งซี้มันบ่ดีว่ะ
้ อะ เออ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง สอนให้เด็กน้อยรู้จักมารยาทโคจร <laughs> แต่แม่ก็ยังบางเทื่อก็เซอะเบอะเซเบะบ่รู้จัก
ให้ใส่ผักแต่ข้าวนี่ไป เนาะ
จ้าจ้ะ
เจ้าเขียนแบบเอามา
สายป่านเอากุ้งบ่ สายป่าน เดี๋ยวมันมีกุ้งอันนั้นอยู่กุ้งชุบแป้งทอดอยู่
กินบ่ได้
เอออันนี้มันเผ็ด นั่งดีๆไปนั่งดีๆไม่กินหรอก
ขั้นจองบ่ได้มา
<laughs>
จอง
ข้าวมันแข็งเนาะข้าวแข็ง คนไทยเขามากินข้าวแบบนี้แหละ
อ๋อ มักกินข้าวแข็ง ต้องกินแจ่ว
อันนี้เครื่องเคียง
แม่นบ่
เคียง
แซ่บบ่
น้ำพริกไข่เจียว
แซ่บบ่ คนไทย โอ้
คนไทย
ไปก่อนเด้อ สายป่านว่ะ เบิ่งหา โอ้ ไปพี่น้อง กินข้าวแล้วเลยเนาะ เบิ่งของกินเหลือ เขาเจ้าใส่กล่องอย่างดีเนาะ ป๊าด อุ๊ย หรูหราขนาด ป๊าด พี่น้อง ใส่กล่องเมือจั่งซี้เลยอะ พี่ลาวบ่เข้ากล้องเด้อพี่น้อง เพิ่นอายเนาะ เพิ่นอายกล้อง เพิ่นเลยบ่ขอเข้ากล้องเนาะ แต่ให้เฮาถ่ายคลิปได้ โอ้ มื้อนี้อิ่มท้องแล้ว <laughs> พี่เพิ่นเลี้ยงอาหาร บักแพงมันหนึ่งได้นี่พี่น้องเอ้ย เบิดเป็นเท่าไหร่ก็บ่จัก ขอบคุณพี่หลายๆ เด้อ ขอบคุณพี่นุกเนาะ ไป ໃຫ້ປ້າລຸງເບິ່ງເບິ່ງ. ດີໃຈຫຼາຍ. ຢ່າຮ້ອງຕິ. ເອົາເຊັດ. ແບມືຂຶ້ນ ແບມືຂຶ້ນ ແບມືຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້. ແບຂຶ້ນອີກ. ແບຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້.
ມັນແຮງ.
ມາຮອດບ້ານແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຮອດຫ້ອງຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ກິນເຂົ້າຕໍ່ ມາຕຳບັກຫຸ່ງກິນພີ່ນ້ອງ ກິນສົ້ມນະ ບໍ່ແມ່ນກິນເຂົ້າ. ຕຳບັກຫຸ່ງເຜັດໆ ສະໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຮອດເຮືອນ ເບິ່ງຜັກກິນກັບຂອງກິນໂຕເຫຼືອ ເອົາມາກິນເຂົ້າແລງຕໍ່. ກະຂອບຄຸນເດີ ຂອບຄຸນພີ່ນົກເນາະ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ທີ່ວ່າມີໂອກາດມາຢາມອີກແດ່ເດີ ເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວກະເພິ່ນກະໂອນຄ່າລົດມາໃຫ້ເນາະ 1,000 ບາດ ເພາະວ່າພີ່ລາວວ່າໄປຫາ ດຽວຊິຈ່າຍຄ່າລົດໃຫ້ເນາະ. ແມ່ສາຍປ່ານກໍເລີຍນັ່ງແກັບໄປຫາພີ່ລາວ ລາວຢາກເຈີສາຍປ່ານ ພີ່ລາວວ່າຢາກເຫັນສາຍປ່ານນະ ວ່າໂອກາດໜ້າມາເຈີກັນອີກເດີ. ກະຂອບຄຸນພີ່ຫຼາຍໆເດີ ຂອບຄຸນພີ່ນົກຫຼາຍໆ ໜ້າຮັກຫຼາຍໆເນາະ. ຂອບຄຸນທີ່ລ້ຽງອາຫານ ແພງບໍ່ແພງເນາະພີ່ນ້ອງ ແພງເປັນແພງໂລດນະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ດຽວເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະໄປຫາແຕ່ພີ່ນົກນັ້ນແຫຼະເນາະ ແລ້ວກະກັບມາຫ້ອງພັກຜ່ອນພີ່ນ້ອງ ສາຍປ່ານພັກຜ່ອນ. ໄປ ບາຍບາຍ ລໍຖ້າເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ໄປໃສແດ່. ບາຍບາຍ.